Smoked pulled pork Hawaiian burger
โอ้นี่ครับซอสทำเองด้วย
หมักเอง
ครับ
ตัวหมูทุกอย่างเนี่ยเนี่ยลองสังเกตดู
ครับ
เป็นกระดูกอ่อนนะ
ครับ โอ้ ด้านในนี้ยังฉ่ำอยู่เลยนะ
ครับฉ่ำครับผม
ฉ่ำอยู่เลยนะ
เป็นการลมควัน
ครับ
ทำเองทุกอย่างนะซอสไม่ซื้อหมูไม่จ้างหมักนะครับ
ครับ หมูก็หมักเองหมดนะครับ
ทำเองทุกอย่างครับผม แล้วต้นผมแนะนำอันนี้เลยฮอทดอก bun
ครับ
นะครับ
นี่ฮอทดอก
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทเอง
ตัวนี้ห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าบาท
เป็นเนื้อน่องลายสตูนะครับ
ครับ
ผัดรวมไปกับมักกะโรนีแล้วก็อบชีสครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะครับเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ เป็นร้าน บี บี คิว นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในร้านกันนะครับ
ไหนยื่นเข้ากล่องยื่นยื่นเข้ากล่องให้หมดเลย อ่า อันนี้เป็นเซตรวมไส้กรอกครับผม
อันนี้คืออะไรครับ เซ็ตรวมไส้กรอก
ใช่ครับเซตรวมไส้กรอกตัวนี้ปกติเราจะมีตัว Italian sausage นะมี
รา ราคาเท่าไหร่ครับ
chorizo มีจัมโบ้แล้วก็มีไส้กรอกชีสชุดละหนึ่งร้อยบาทครับผม
โอ้ชุดนี้หนึ่งร้อยบาทนะฮะ
อ่าตัวอิตาเลียนกับตัว chorizo เราเนี่ยเป็น handmade
ครับ
ถ้าเป็นอันใหญ่ๆก็จะเป็นแบบนี้จะเป็นไส้กรอกสเปนนะพวกแบบอ่า chorizo
ครับ
เนาะ
โอ้โห ชิ้นชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับเชฟ
ชิ้นนี้แหละครับ
ชั่งให้ดูเลยนะ
ตั้งให้ดูเลยอันนี้ครับ ชิ้นนี้น้ำหนักตีไปประมาณสี่ขีดนะครับ
สี่ขีด
ชิ้นนี้จะขายอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทครับผม
สองร้อยห้าสิบบาท
ครับสองร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าคุณจะได้ตัวไส้กรอกที่เอาไปวางบนหน้าพิซซ่าเหมือนกับพวกเปปเปอโรนีจริงๆ
ครับ
ครับผม
โอ้ ครับ นี่ตัวขายดีนะครับตัวนี้
ครับผม ตัวนี้เป็น signature ของที่ร้านครับเริ่มแรกเดิมทีเราก็ขายมาแค่ตัวซี่โครงเนี่ยครับพี่
signature ครับ ชิ้นเท่าไหร่ครับอันนี้
ตอนนี้นะครับตัวซี่โครง หมูจะขึ้นเท่าไหร่เราก็ยังขายราคาเดิมครับผม
ยังขายราคาเดิมอยู่
ยกเส้นตัวนี้นะ
ครับ
ก่อนก่อนเอาไป smoke เนี่ยน้ำหนักโลกว่า
ครับ
ตอนนี้ทำเสร็จแล้วอะไรแล้วก็แล้วแต่เนี่ยขายอยู่ full rack เนี่ยสี่ร้อยแปดสิบบาทครับ
ครับผมใช้เวลาการทำอ่านานไหมครับอันนี้ ทีนี้
ตัวนี้นะฮะผมใช้ทั้งหมดหกชั่วโมง
หกชั่วโมงเลยเหรอครับ
ใช้การอบเนี่ยเป็นแบบลมควันเนี่ยพี่ตุ๊ก
ครับ
หกชั่วโมง
หกชั่วโมงเลยนะครับ
อ่าก็ทำไมถึงมาใช้วิธีลมควัน เป็นเพราะว่าว่า ตามสภาพเศรษฐกิจเลย แก๊สแพงน้ำมันแพง
ครับ
นะเราก็เลยเอาเขามาย่างเราใช้เป็นตัวไม้กระบู
ครับ
แล้วถ้าสูตรคนถ้าเป็นอย่างทางภาคเหนือเนี่ยอาหาร process อย่างเงี้ยเขาอาจจะใช้ไม้ลิ้นจี่ไม้ลำไย
ครับ
อ่าแต่ทางผมเองเนี่ยผมชอบไม้กระบู
โอ
จะให้กลิ่นที่แป้ลกกว่ามันเราก็จะเป็น signature ของตัวเราเอง
ครับ
คือเราปรับราคาขายของที่ดีที่สุด
ครับ
อยากให้คุณลูกค้าได้ทานของในวันพิเศษ
ครับ
ด้วยราคาประมาณเท่านี้
ครับ
ครับผม
โอ้
ครับตลาดไนท์เวิลด์เราจะเริ่มตั้งแต่บ่ายสามโมงถึงสี่ทุ่ม
ครับ ครับ
นะฮะบ่ายสามจะเริ่มจัดแผงรายการพร้อมกันเนี่ยสี่โมงครึ่ง
ครับอืมมาซื้อได้สี่โมงครึ่ง
ครับผม ก็มาลุยกันได้เลย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับที่นี่
ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยครับ
ครับแล้วที่อื่นขายตรงไหนบ้างนะครับ
ที่อื่นล่ะครับตอนนี้ก็จะมีทุกวันอังคาร
ครับ
จะอยู่ที่ตลาดเดินเล่นตรงข้ามเดอะมอลล์ท่าพระนะฮะตลาดเดินเล่น
ตลาดเดินเล่น อ่าครับ
by เฮียเล็ก
ครับ
ครับผมส่วนที่เวิลด์มาร์เก็ตก็จะอยู่สามวันเลย
อืมแล้วบอกหน้าหน้างานด้วยใช่ไหม
รับออกหน้างานนี้เป็นหลักเลยจริงๆแล้วตรงนี้คุณแม่จะดูแล ตัวผมเองนี่จะคือจะออกหน้างาน
อ๋อ ครับ
นะครับก็คือว่างานเลี้ยงงานวันเกิดแซยิดปาร์ตี้ไปหมด
ครับ
นะครับราคาสตาร์ท
อ่า
ไม่มี
ไม่มีไม่มีราคาสตาร์ท
อยู่ที่ทางลูกค้าเองว่า มี budget เท่าไหร่
โอ
อยากทานอะไรแล้วก็จำนวนกี่ท่าน
้ ครับ อ๋อ
แล้วก็เราก็มาคุยกันปรับเมนูกันว่าอยากทานแบบไหนเพราะเมนูเรามีเยอะ
ครับ อ๋อ
ครับผม ติดต่อนะครับพี่ตุ๊กอ่า อ่าคุณลูกค้าถ้าเกิดว่าจะติดต่อเนี่ยตามเบอร์ตามตามตามเบอร์ที่ที่เพจนี่เลยนะฮะ
อ่าเพจ
อ่าตามเบอร์เพจได้เลยครับ
ชื่อเพจอะไรนะฮะ
ที่เพจซี่โครงเทพนะครับซี่โครงเทพเอลมิโอ
โอ้
ครับผม
ครับผมก็เบอร์ตามนั้นเลยเหรอครับศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหกสามห้าเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
อ่าครับผม
ครับผมเบอร์นี้เบอร์สวยครับเพิ่งประมูลมา
อ่า ครับ เชฟเป้นะฮะโทรมาหาได้
ไม่มีเชฟนะครับ
<laughs>
<laughs> เป็นพ่อค้าบาร์บีคิวครับผม
เป็นพ่อค้าบาร์บีคิวนะฮะ
แต่ขอเป็นพ่อค้าแบบ mass mass หน่อยแล้วกัน
ครับ
<laughs> คุณผู้ชายสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อกเป็ดอกเป็ดที่สั่งไว้ได้
มีสองอันเหรอ
มีสองอันเฮียรับไปหนึ่งฝากเพื่อนหนึ่งที่เฮียบอกผมไว้ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
ครับผม
โอ้อันนี้เป็นเมนูอกเป็ด
เก็บไว้ให้ไม่งั้นหมดแล้ว
ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เป็นอกเป็ดลมควัน
ราคาเท่าไหร่ครับวันนี้
อกเป็ดลมควันอันนี้นะครับขายชุดละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
โอ
แต่ตัว้เป็ดของเราเนี่ยคือน้ำหนักสองร้อยห้าสิบกรัม
ครับ
นะราคาเหมือนดูแรง แต่ทีนี้คือเราเปรียบอา process ของ product เราเนี่ยมันจะเหมือนกับว่ายังไงอะ เราทำให้มันพรีเมียม
ครับ
แล้วเราขายราคาให้มัน down ลงมาเพราะถ้าไปซื้อทานที่อื่นเนี่ยครับไปทานในรีสอร์ทแพงมาก
ครับ
ครับผมแต่ว่าที่นี่ร้อยสี่สิบบาท
โอ้โห ร้อยสี่สิบบาทเองนะ
พร้อมเครื่องเคียงนะพี่ตุ๊ก
ครับ
คุณลูกค้ามีเครื่องเคียงให้ด้วย
มีเครื่องเคียงด้วยนะฮะ
ครับผม อยากให้ดูเนื้อข้างในเดี๋ยวรอผมหั่น
ครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวเชฟทำให้ดูนะ
ได้เลยครับ นี่นะครับตัวอกเป็ดนะเดี๋ยวจะเริ่มลงมือกันแล้ว ครับผม
อืม ด้านในนี้ยังฉ่ำอยู่เลยนะ
ครับฉ่ำครับผม
ฉ่ำอยู่เลยนะ
เป็นการลมควัน
ครับ
แบบนี้เลยครับตัวเนื้อ
โอ้โห เนื้อชมพูนะฮะ
ใช่ครับ หมดแล้วครับต้องขออภัยด้วยลูกค้า
ขายวันละกี่ชิ้นครับอกเป็ดนี่
อกเป็ดเหรอครับ
ครับ
อกเป็ดเนี่ยแล้วแต่ออเดอร์แล้วแต่วันพิเศษนะครับแต่ว่าถ้านำมาก็จะนำมาวันละประมาณห้ากิโล
โอ้
ถ้าห้ากิโลก็จะหมด
ห้ากิโล ครับ
ครับผม
ซี่โครงนี่ใช้วันละกี่โลครับซี่โครง หมดหมดดีครับ
ซี่โครงอยู่เฉลี่ยวันประมาณประมาณวันละประมาณห้าสิบกิโลครับผม
ห้าสิบกิโล
ห้าสิบบางท่านนี้แบบว่าที่เวิลด์มาร์เก็ตเราคือเรามีร้านเบียร์อยู่ด้านหน้า
ครับ
บางท่านก็คือว่าซื้อกลับบ้านก็ได้หรือจะซื้อไปทานเลยก็ได้
โอ้ ครับผม
ร้านผมช้อนส้อมไม่มีให้แต่ผมมีถุงมือให้ครับ
มีถุงมือให้
ครับผมต้องใช้มือจกเอานะ
ครับ ครับ
ครับผม
นี่มาอีกแล้วครับ
ชิ้นนี้คุณลูกค้า
ชิ้นใหญ่เลยครับทีนี้
จะ ขอให้ไม่ smoke เต็มร้อย
ครับ
นะครับบางท่านถ้า smoke เต็มร้อยจะเป็นอย่างนี้จะสีสันจะออกเป็นแบบนี้เลย
ถ้าเต็มร้อย
อันนี้เราก็เลยต้องเอามา grill เพิ่มให้คุณลูกค้าหน่อย
เต็มร้อยจะเป็นแบบนี้นะครับ ซอสทางร้านนี่ตอนนี้ยังทำขายอยู่ไหมฮะ ยังขายอยู่ไหม
ทำขายนะครับแต่แต่แต่ขอให้เป็นเป็นการ
ครับ
pre-order ก่อนในช่วงนี้
ครับ
เพราะว่าในรูปแบบขวดเนี่ยคือแม้ตอนนี้เราทำขายกันหน้าร้านก็ไม่ทันแล้ว
ครับ โอ
แต่ว่าถ้าคุณลูกค้า
้
request
ครับ
ให้ทำบรรจุขวดให้ยังมีอยู่เหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่าเราไม่ได้ทำเอาออกมาขายแค่นั้นเอง
ยังมีอยู่เหมือนเดิม ครับ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันทำไม่ทัน
ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับมีส่วนที่มันเป็นกระดูกอ่อนนะต่างกันอย่างนี้
ครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่า hard rack hard rack คือกระดูกเต็ม
ครับ
อันนี้จะเปื่อยนุ่มนะฮะบางท่านชอบนำไปแทะเนี่ยได้แต่
จะเปื่อยนุ่ม ครับ
baby back rib นี่ก็คือ เนี่ย baby ก็คืออะไรอ่อนเด็กอ่อนทารกก็เนี่ยกระดูกอ่อน
ครับ โอ้
ทีนี้ก็จะได้เนื้อเยอะกว่า
ได้เนื้อเยอะนะ
อ่าแล้วแล้วแล้วแต่ชอบมันราคาเท่ากันครับ
ครับ
ราคาเท่ากัน
โอ้ แต่นุ่มเหมือนกันนะครับนุ่มเหมือนกัน
นุ่มเหมือนกันครับเรื่องนุ่มนี้เรา
นุ่มเหมือนกัน
confirm นะแต่ว่าบางท่านอาจจะแบบด้วยอรรถรสด้วยอรรถรสในการทาน
กระดูกก็ร่อนเลย ครับ
เนาะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะ นี่ burn ไฟเลย
เรา burn ไฟนี้เราไม่ใช่ว่าอะไรนะ
ครับ
ตัวซอสเนี่ย ให้มันเกิดความเป็น caramelize ขึ้นมาคือเหมือนกับ
ครับ
เหมือนกับแห้งกังติดอ่ะ
ครับ
เราก็ไม่รู้จะเราจะใช้ภาษาไทยยังไง
ครับ
เหมือนเราให้แค่แห้งกังติดไปเลย
ครับ
แล้วเราก็แถมซอสเราก็แถมซอสเพิ่มให้
โอ
เราก็แถมซอสเพิ่มให้
้ ครับ
นะครับเอาไว้ให้ลูกค้าจิ้มแต่อย่างเงี้ยคือเวลาออกของเนี่ยออกให้มันมีรูปร่างลักษณะแบบนี้แล้วมันจะ work
ครับ โอ
นะครั้บบางครั้งมันจะราดไปอย่างเดียวก็
ครับ
นะมันก็จะดูไม่ค่อยน่าทานอย่างนี้จะโอเคกว่า
ครับ อันนี้จะแบบฉ่ำนะครับ
รสชาติจะดูฉ่ำ
แบบฉ่ำน่ารับประทานนะครับ แบบนี้
ถ้าพัดอยู่ไม่ไหวถ้าไม่ทัน
<laughs> ไม่ทันแล้วนะ ตอนนี้ต้องเร่งไฟแล้วครับ ชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่นะครับเชฟ
อันนี้นะครับเซ็ตละสามร้อยบาทครับผม
สามร้อยบาทนะครับ
หรือว่าราคาอาจจะขึ้นลงตามน้ำหนักครับ
ครับอ๋อ ราคาตามน้ำหนักเลยนะฮะ
บอกเรียกว่าเชฟนี่เขินจังเลย บอกไม่อยากเป็นแล้วฮะบอกเป็นพ่อค้านี่แหละสองปีหมดคาบแล้ว
<laughs> โอ้ อันนี้เซ็ตสามร้อยนะครับก็มีหลายอย่างนะครับ มี ซอสนะครับซอสให้สองอย่างนะฮะ
เป็นซอสมัสตาร์ดน้ำผึ้ง
ครับ
กับซอสบาร์บีคิวนะครับ
กับซอสบาร์บีคิวนะครับ แล้วก็มีข้าวโพดนะครับข้าวโพด แล้วก็มีเป็นมันนะครับ มันฝรั่งนะ
มันฝรั่งอบครับ
มันฝรั่งอบเนี่ยนี่
แล้วก็จะมีนี่ครับ เป็นตัวสับปะรดบาร์บีคิวนะ
อ่าใส่สับปะรดด้วยแล้วก็ราดด้วยซอส
อ่า ซอสบาร์บีคิวเช่นเดิมครับ
อ่าซอสบาร์บีคิว
อันนี้เราซอสให้เขาดูฉ่ำๆหน่อยนะ
สูตรทางร้านนะครับ
ครับผม
นี่ น่ารับประทานมากนะครับ อันนี้เป็นอะไรครับเชฟ
อันนี้จะเป็นพาสลีย์ครับสีเขียวเนาะ
ครับ
การนี้สีแดงๆเห็นไม่ใช่พริกมันจะเป็น Mexican seasoning
ครับ
อ่าเราใส่เราใส่ไปเพื่อให้ตอบโจทย์ความเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่พริกไทย
Tex-Mex เราหน่อย
ครับ
อ่านี่จะเป็นเมนูเม็กซิกันนำเสนอนะครับ
ไม่ได้ เมนูต่อไปในมุมเม็กซิกัน อันนี้คือ
เมนูเป็นเมนูทานเล่น
ครับเมนูทานเล่น
นะครับเรียกว่านาโช
อ่าครับ
ตัวนี้จะทำจากตัว แผ่นแป้งแผ่นแป้งแผ่นแป้งข้าวโพดนะฮะ
ครับ
มันก็คือตัว hard shell corn tortilla นะครับ เขามีหลายแบบ
อืม
ถ้าพับครึ่งก็จะกลายเป็นแผ่นทาโก้แต่จริงๆแล้วแผ่นทาโก้จริงๆมันก็จะมีชนิด
ครับ
อ่าชนิด soft soft ก็คือนุ่ม ที่ทำมาจากพวกแป้งสาลีแป้งโฮลวีตอย่างนี้ก็มีแต่อย่างเงี้ยเขาจะทำจากแป้งข้าวโพด
ครับ อ๋อ
เขาเรียกว่า corn masa
ครับ
นะ
ทำเองเหมือนกันใช่ไหมครับเชฟ
อ๋อถ้าเกิดว่าเป็นตัวแป้งโฮลวีตเราจะทำเองแต่ว่าถ้าเป็นตัวแป้งกรอบเนี่ยในเมืองไทยเรา
ทำเอง
corn masa จะแพงมาก
ครับ
เราก็เลยอาศัย supply นะฮะ
อ๋อ
ใช้ supply เอลชาโร
ครับ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
นะครับ ทีนี้ นี่ จะใช้เป็นตัว ไอตัวหมู pulled pork เราที่ว่าใส่กับไส้เบอร์เกอร์นั่นแหละ
อ๋อ
นะฮะ
ใส่เข้าไป
สปริงเขาเข้าไป
ครับ
แบบนี้นะฮะ อ่า ขอซอสชีสเลยครับ
สอบถามได้ค่ะ วันนี้มีทาโก้นาโชนะคะ
เจ้าก้าจ้ะ
ซอส ซอสที่ร้านนี่ทำเองหมดเลยนะ
ซอสที่ร้านเรานะทุกอย่างทำเองแม้กระทั่งซอสชีสเนี่ย
ครับ
เราไม่เคยแบบไปเหมาแมคโครมาแบบนี้ไม่เอานะเดี๋ยวมันซ้ำกับคนอื่นเขาตีเองครับผม
ครับ ครับ ตีเองนะครับ
มายองเนสก็ทำเองซอสบาร์บีคิวทำเอง
ครับ
ทำเองทุกอย่างนะซอสไม่ซื้อหมูไม่จ้างหมักนะครับ
ครับ หมูก็หมักเองหมดนะครับ
ทำเองทุกอย่างครับผม นี่
สอบถามได้ค่ะ
Mexican tomato salsa
ครับ
เออน้องดูนั้นเลยค่ะ
นะฮะ
อันนั้นคือนาโชเซตละแปดสิบบาท
เสร็จพอดีเลย คุณลูกค้าครับรับไปเลยครับเพิ่งทำของรายการเสร็จเลยแปดสิบบาท
โก้ก็สาม
แปดสิบบาทหน้าตาแบบนี้เลย
เมนูนี้แปดสิบบาท
เมนูนี้แปดสิบบาทครับผม
อ่าครับ นี่นะครับ น่ารับประทานมากแปดสิบบาท
อ่าบางท่านก็อาจจะรับสเต็กหมูแปดสิบบางท่านอีกคนมาขอรับนาโชแล้วเอาไปทานด้วยกันครับ
ครับ เมเมเมนูไหนนะครับที่ราคาเริ่มต้นครับเชฟ
ราคาเริ่มต้นผมแนะนำอันนี้เลยฮอทดอก bun
ครับ
นะครับ
นี่ฮอทดอก
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทเอง
ยี่สิบห้าบาท
โอ้โห
เอาแพงแพงแพงขึ้นกว่านี้สักนิดนึงก็นี่ เป็นมันเลกูล่าอบชีสครับยี่สิบห้าบาทเท่ากัน
ครับ ยี่สิบห้าบาทเท่ากัน
ใช่จากนั้นก็จะขยับขึ้นมาก็จะเป็นมันตัวนี้
โอ้ ครับ
นะตัวนี้เท่าไหร่นะน่าลืม สี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาทโอ้
สี่สิบบาท
อืม
แล้วก็จะมีเมนูเป็นพาสต้า
ครับวันนี้พาต้า
นะ แล้วแต่วัน สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปร้านนี้ไม่เคยซ้ำ
ครับ
เมนูนี้ห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าบาท
เป็นเนื้อน่องลายสตูนะครับ
ครับ
ผัดรวมไปกับมักกะโรนีแล้วก็อบชีสครับ
ครับ
น่ะหลายขั้นตอนเหลือเกินขายห้าห้าคุ้มไหม
โอ้ แต่แต่ละเมนูนี้ไม่ใช่ว่าจะเอามาเอามาทานง่ายนะฮะ
ไม่ง่ายถึงถึงบอกไง ลูกค้าบางท่านมาถามนะบางรายการมาถามขายหมดทุกวันไหม
ครับ
หมดครับ
หมดนะครับ
หมดทุน
<laughs>
ขายอย่างนี้
หมดทุน
เป็นมุกเป็นมุกคุณลูกค้า ก็คงจะต้องให้ช่วยมาอุดหนุนกันเยอะๆนะฮะพ่อค้าจะได้ไม่หมดทุนจะได้มีของอร่อยอย่างนี้ทานกันต่อไป
ครับ ครับ เมนูนี่ก็คือเป็นเป็นเป็นไก่นะฮะ
นี่เป็นไก่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ไก่หกสิบบาท ก็จะจะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็จะข้ามมานี่เลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นโทมาฮอกค่ะ
ครับ
ตามน้ำหนักค่ะอันนี้น้ำหนักเยอะหน่อยก็สามร้อยเจ็ดสิบนะคะ
ตามน้ำหนัก โอ้เป็นเป็นหมูนะฮะ
เป็นหมูค่ะถ้าน้ำหนักน้อยลงมาก็คือสาม
ครับ หนักน้อยลงมา
ตัว standard แม่บอกไปเลย
ร้อย
สามร้อยบาท
เราเริ่มที่ห้าขีด อันนี้เริ่มที่เจ็ดขีด
โอ้
อันนี้เป็นซี่โครงหมูค่ะ
ซี่โครงหมูนะครับ
ซี่โครงหมูสองร้อยห้าสิบกับร้อยห้าสิบค่ะ
สอง อ๋อ
ถ้าเป็น full rack ยกชิ้นก็คือสี่ร้อยแปดสิบ
full rack ลูกชิ้นก็คือแบบนู้นนะฮะ
ใช่ค่ะ สี่ร้อยแปดสิบ
โอ้
chop ร้อยสี่สิบค่ะ
pork chop ร้อยสี่สิบบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ อันนี้ก็ซี่โครงเหมือนกันนะครับ
อันนั้นเป็นซี่โครงค่ะ เส้นเล็กค่ะร้อยห้าสิบ
เออร้อยห้าสิบบาท โอ้
อันนี้เป็นสเต็กหมูสันนอกแปดสิบบาท
สเต็กหมูนะครับอันนี้ครับ
ค่ะ สเต็กหมูสันนอก
นี่
สอบถามได้ค่ะ
น่ารับประทานทุกเมนูครับที่ร้านนี้นะครับ
เป็นเบอร์เกอร์หมูลมควันนะฮะ
ครับ
นี่ ตัวหมูลมควันคือตัวนี้จะเรียกว่าหมู pulled pork
อืม
นะครับ ขอมัสตาร์ดหน่อยเร็ว แล้วเราก็จะใส่มัสตาร์ดน้ำผึ้งครับ honey mustard ระวังอย่าให้โดนขนมปังไหม้นะฮะ
ครับ
<laughs>
<laughs>
ทุกอย่างจะทำเองหมด ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับซอสเซิร์ช
ซอสทำเองหมดนะครับ
ครับผมอันนี้ก็คือ ตัวหมู นะฮะหมูลมควันหมูฉีกหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกกันว่าตัว smoked pulled pork
ครับ
นะครับ
อืม
จากนั้นก็ จะทับซอสด้วยซอสบาร์บีคิวหนึ่งครั้ง
อ่านี่ ใส่เข้าไป
ใช่ค่ะ อันนั้นมันเป็นท็อปค่ะ อันนี้เป็น
แล้วก็ burn burn ไฟครับ
ค่ะ อร่อย
ก็สับปะรดใส่
สับปะรดครับผม
ครับ
เมนูนี้ชื่อว่า Smoked Pulled Pork Hawaiian Burger
โอ้นี่ครับ
ครับผม เชิญครับ ขายทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ตลาดไนท์เวิลด์มาร์เก็ต
ครับ
นะครับ มีเพจอยู่นะ เพจ
ครับ
เพจซี่โครงเทพ El MlO นะครับ
ครับผม
อ่า แล้วก็เราพยายามทำของดี เราพยายามทำของในสไตล์ของเราเอง
ครับ
เราก็อยากจะสื่อสารออกไปด้วยราคา ดูเหมือนจะสูง แต่จริงๆเราคุ้มค่า
ครับ
นะครับ
ต้องมาลองนะฮะ
อ่าก็อยากจะเชิญทุกท่านมาลิ้มลอง
ร้านนี้ ครับ
นะครับ รสชาติแปลกๆใหม่ๆนะฮะ กับสภาวะเศรษฐกิจที่ซีเรียส
ครับ
เราก็มาทานอาหารอร่อยๆเพื่อให้ relax ลงบ้างนะครับ
ครับ
มีอะไรก็มาคุยกับพ่อค้าแลกเปลี่ยนทัศนคติความคิดกันได้
ครับผม
แล้วก็
ครับ
ย้ำอีกทีหนึ่งราคาไม่แพง
ครับราคาไม่แพง
ซื้อเยอะถูกใจลดให้อีก
ลดให้อีกนะฮะสุดยอด
ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญเรียนเชิญเรียนเชิญครับ
สุดยอดพวก
ส่วนส่วนส่วนไม่ต้องมาเรียกกันว่าเชฟแล้วเขิน
โอเค
ผมเป็นแค่พ่อค้าบาร์บีคิวคนหนึ่ง
<laughs> กลายเป็นพ่อค้าไปแล้วนะฮะ
กลายเป็นพ่อค้าไปแล้วแต่ แต่เป็นพ่อค้าที่แชร์ knowledge ได้แล้วกัน
ครับโอเคครับ
ขอบพระคุณครับ